You can be my new thing.
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Cat Cat Gaming กับผมนะ ANGEL DEATHGAME นะฮะซึ่งวันนี้ผมเองก็จะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปของผมนะฮะก็มาสอนการลง skin Minecraft นะฮะกันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับผมซึ่งใครที่ลงเป็นแล้วก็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 ดูอีกก็ได้นะครับสำหรับคนที่ยังลงไม่เป็นนะครับผมก็จะมาบอกให้นะครับว่าลงยังไงนะครับซึ่งวิธีการลง skin ผมก็มั่วๆนะมั่วไปมั่วมาแม่งก็เสือกลงได้เฉยเลยนะฮะย้ำว่า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เท่านั้นเวอร์ชันอื่นคือลงเป็นแต่ลงแล้วเข้าเกมไปมันก็เป็น skin ของไอ้เจ้าอ่าอเล็กตัวเดิมนะครับก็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 กูเปลี่ยนไม่เป็นนะอะไรประมาณนั้นนะฮะก็วันนี้ก็จะมาสอนลง skin กันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ Jurassic Craft นั่นเองนะครับผมย้ำอีกครั้งนะว่าเป็น Jurassic Craft ด้วยนะครับก็ย้อนกลับไปดูเจ้าคลิปที่ผมสอนลงเอ่อ mod Minecraft นะฮะผมก็จะสอนให้ลงตัวเกมเอ่อของ Minecraft Jurassic Craft Shader ไปนะฮะให้ลงตัวนั้นก่อนนะต้องมีตัวนั้นก่อนถ้าไม่มีตัวนั้นคุณก็ก็ก็ลง skin ได้มั้งก็ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมมาโหลด skin กันก่อนนะครับผมก็อาจจะหาโหลดมั่วๆไปกันแล้วกันนะครับถ้าใครไม่มีเว็บโหลด skin นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะครับก็กดรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็คลิกๆอ่านๆเอานะครับผมอ่ะดาวน์โหลด skin ก่อนนะครับนี่ดาวน์โหลดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดของเรา ตัวดาวน์โหลดเราอยู่ไหนนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่นะฮะเปิดมา skin มันก็เป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะเรียงๆนะครับเป็นอันเล็กๆนะครับผมเนี่ยมันก็จะเรียงแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นตัวเลยนะฮะมันก็จะเรียงให้นะครับผมเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะเมื่อเราโหลด skin มาแล้วใช่ไหมเราก็ไปที่ตัวเกม Minecraft นะครับก็ไปง่ายๆนะฮะคลิกขวาที่ Minecraft นะฮะ Open File Location นะครับก็จะมาหน้านี้แล้วอ้าวไปไหนแล้ววะอ้าวกูปิดไปทำไมวะน่ะ <laughs> เปิดใหม่เลยนะฮะ Open File Location นะครับก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมหน้าที่เก็บอ่าพวกเกม Minecraft นะฮะหลังจากนั้นนะครับมาคำว่าเวอร์ชันนะครับไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ Jurassic Craft นะฮะ Shader คลิกเข้าไปนะฮะแล้วก็มาตัวนี้นะครับเป็นตัวข้างบนสุดนะครับคลิกขวาไปที่คำว่า WinRAR เอ้ยไปที่คำว่า Open ต่อมานะฮะคลิกขวานะครับ Open with นะครับผมแล้วก็ไปที่ WinRAR ปึ๊บนะแล้วก็จะมาเห็นแบบนี้นะครับนี่มันก็จะเข้าอย่างนี้เลยนะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะฮะดูดูกันช้าๆนะครับหลังจากนั้นมาที่ตัวนี้นะครับผม A S S E T S นะครับไปตัวนี้แล้วก็ไปที่คำว่า Minecraft นะฮะมา Minecraft เสร็จแล้วนะครับมาที่ T X T ล่างสุดเลยนะครับ T X T U R E S นะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะกูอ่านไม่ได้กูสะกดแม่งเลยนะครับ จริงๆก็อ่านเป็นนะแต่แต่แต่เดี๋ยวเขาหาว่ากูอ่านมั่วอีกก็ก็ไม่อ่านแม่งเลยนะครับผมกูจะกดเลยนะครับก็มาที่ตัวล่างสุดนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับมาที่ entity <laughs> ไม่เอา N Entity Entity โอ้โหสับกูโคตรบ้านเลย เออ อันนี้ก็เอาฮานะครับผม ก็มาที่ตัวนี้นะครับ นับจากแถวแรกนะหนึ่งสองสามสี่มาที่ตัวที่สี่นั่นเอง คลิกเข้ามาแล้วเราก็กดตัว S นะครับ พิมพ์เนี่ยเนี่ยกดตรงแป้นพิมพ์น่ะ กดตัว S ตึ๊บ กด S อีก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บหาคำว่า Steve นะครับผม Steve Jobs ไม่ใช่นะครับ หาคำว่า Steve นั่นก็คือเจ้า Steve ที่เป็นเอ่อ mod หรือเป็น skin ปัจจุบันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม เมื่อเราคลิกเจอสตีฟแล้วเนี่ย เราก็กดคลิกขวาที่มันนะครับ มากันที่เปลี่ยนชื่อนะครับผม rename นะครับ กด Ctrl C นะครับ ก๊อปชื่อมันไป เมื่อก๊อปเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลบรูปมันออกไปนะครับ สตีฟลบทิ้งไป ลบทิ้งแม่งเบยนะฮะ ลบทิ้งไปนะฮะ ลบทิ้งเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเจ้าอ่อ skin ที่เราโหลดมานะครับผม คลิกขวา rename แล้วก็วางชื่อสตีฟไว้นะครับ หรือจะพิมพ์เอาเองก็ได้นะครับ S T E V E นะครับคำว่าสตีฟนั่นเอง คลิกซ้ายลากมันเข้ามา ลากมันเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็ปล่อย แล้วก็กดโอเคนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมครับว่าคำว่าสตีฟในไฟล์เรานะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหัวหมานะครับผม เมื่อเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปิดไปครับ ปิดไปแล้ว แล้วก็มาเข้าเกมเลยนะครับ ไอ ดี เถื่อนนะฮะสำหรับ ไอ ดี เถื่อนนะครับผม เข้าเกมเลยนะครับผม กด play ไปนะครับเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เข้าไปดูกันนะฮะว่าอ่า skin ของเรามันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับโอเคครับผมเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับกด เอฟ ห้า เพื่อดูนะครับนี่เห็นไหมครับ skin เราเปลี่ยนเป็นเจ้าหมาน้อยเร็วนะครับเย่เย่เย่แบบนี้นั่นเองนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับเป็นการสอนลง skin อย่างรวดเร็วนะครับหวังว่าใครหลายๆคนนะครับอาจจะเอาไปลงเป็นแล้วนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับกันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับทำตามผมนะฮะแล้วคุณจะลงได้นะฮะถ้าคุณลงไม่ได้แสดงว่าคุณไม่ได้ทำตามผมนั่นเองนะฮะก็ย้อนคลิปกลับไปดูใหม่ตั้งแต่แรกนะครับผมวันนี้ผมเองก็มาสอนเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ไปหาคลิปอื่นๆดูเอานะฮะไม่จำเป็นจะต้องมาดูของผมคนเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าวิธีสอนเนี่ยเอ่อหลายๆคนเนี่ยเขาสอนกันเยอะมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะรู้เรื่องกันหรือเปล่านะฮะประมาณนั้นนะครับวันนี้ผมเองก็มาสอนการลง skin Minecraft กันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ กันเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนได้เลยนะครับที่กำลังเล่น Minecraft หรือว่าเล่นนานแล้วแต่ยังไม่รู้วิธีลง skin นะครับผมวันนี้ก็มามีสาระเล็กน้อยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับถ้าพวกคุณชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปด้วยนะครับผมแหมผมเองจะได้มีกำลังใจในการ cast เกมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ท้อนะครับท้อหนักมากเลยนะครับลูกท้อนี่หนักมากนะถ้าเอาไปขายเนี่ยได้หลายตังค์นะถ้าเอามากินเองก็น่าจะอร่อยถุยไม่ใช่คนละท้อแล้วนะฮะนั่นก็คือคำว่าท้อแท้นะครับผมยังไงผมเองก็ขอฝาก Channel ANGEL DEATHGAME ไว้ด้วยนะครับผมไว้ในอ้อมอกของทุกคนเลยนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ไม่รู้ว่ากูจะหล่อไปไหนเนี่ยแม่เยี่ยมจริงๆเลยเรานะฮะไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยมามาห้อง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 มามาเบ้ว โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าคุณดูคลิปจบแล้วแล้วคุณชอบหรือว่าคุณให้ผ่านก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ลง Facebook หรือลงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับจะพูดว่าไอ้นี่แม่งแคทคนส้นตรงส้นติงตรงตรงส้นติงอะไรก็ได้ก็แล้วแต่พวกคุณนะครับแล้วก็กดแชร์ไปเลยนะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปและอีกอย่างหนึ่งกดติดตามหรือกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้แคสเกมต่อไปชิชายะเฮ้ย